กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาดูรถถังมาป้องกันแชมป์คิกบ็อกซิ่งครับ ครั้งที่ห้าครับกับตาเกียคาริลอสนะครับ ที่ทุกคนคิดว่าหมูนะครับผม แต่ดันมาเจอหมูเคี้ยวยากนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ อยู่มุมน้ำเงินนะฮะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะครับ สถิติมวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งรวมกันทั้งหมด ยี่สิบเก้า ครั้งนะครับ ชนะ ยี่สิบสอง แพ้ เจ็ด ฉายานักฆ่านะฮะ จากฮังการี อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีฮะ เป็นมวยแทนนะครับ ตาเกียคาริลอส หนุ่มจากฮังการีครับ เดี๋ยวมาดูรถถังกันนะครับ อยู่มุมน้ำเงินนะ เอ้ย อยู่มุมแดงนะครับ โทษทีฮะ อันดับหนึ่งรุ่นฟลายเวทนะ แชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยนะครับผม สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร สถิติการชกครับ สามร้อยเจ็ด ครั้งครับ ชนะ สองร้อยหกสิบห้า แพ้แค่ สี่สิบสอง ครั้งฮะ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสถิติการชกทั้งหมดนะครับ รถถัง ไม่ธรรมดานะ สถิติการชก จากประเทศไทยนะฮะ ฉายา The Iron Man ครับ คนเหล็ก รถถังจิตเมืองนนท์นะครับผม วันนี้จะมาดูหมูเคี้ยวยากเป็นยังไงฮะ กรรมการครับ โอลิเวียโครสครับ ระวังหัวฮะ ระวังหัวอย่างเดียวครับ กรรมการเตือน รถถังนี่อายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับผม แชมป์มากมายและแชมป์ลุมพินี แชมป์ราชดำเนินนะ โด่งดังมาจากมวยรอบปูนเสือนะครับผม แล้วก็เป็นแชมป์สารพัดนะ จนมาถึงวันแชมเปี้ยนชิพ ยกที่หนึ่งนะฮะ ตาเกียคาริลอส เจอกับรถถังจิตเมืองนนท์นะครับผม หมูเคี้ยวยากเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวรอดูนะครับผม เดินนะครับ รถถังตามสไตล์ฮะ มวยหมัดหนักฮะ นี่ครับ คาริลอส เตะติดเบรกไว้ตลอดครับ รถถังเดินนะ เตะขาหน้าก่อนแล้วฮะ นี่ครับ หมวกขวาไปฮะ หนึ่งหมัดฮะ โดนนะครับ ดอกนี้ เตะซ้ายขึ้นสูงครับ คาริลอส ซ้ายหน้าสวยฮะ โอ้ สองการ์ดฮะ คาริลอส ชกได้สองการ์ดเลยครับผม นี่ครับ สลับการ์ดตลอดนะฮะ ทำให้รถถังเรางงไหม นี่ฮะ ต่อยตัดล่างฮะ บนขึ้นบนนะผม โอ้โหฮะ ยืนให้ต่อยเลยฮะ รถถัง คงชั่งน้ำหมัด คงชั่งน้ำหนักหมัดคู่ต่อสู้แล้วฮะว่าคงไม่เท่าไหร่ฮะเลยยืนให้ต่อยไปเลย นี่ครับเตะซ้ายหน้าครับขาหน้า เตะคืนครับคาริลอส จะไล่จนครับคาริลอสหนีเร็วอย่างนี้ เดินครับ โอ้โหฮะ จะเตะขาหน้าดึงหลบฮะแก้ทางมาดีนะครับคาริลอส แก้เตะขาหน้ารถถัง นี่ครับซ้ายบวกไปฮะ เอาครับโดนแล้วครับหมัดนี้ฮะโดนแล้วครับชุดนี้ ไม่ลงฮะโอ้โห ไข่ในหินนะคาริลอส นี่ครับสลับเขาพยายามสลับสองกาดตลอดเลยฮะ โดนซ้ายก็ขยับขวาโดนขวาก็สลับซ้ายครับคาริลอสนี่ฮะบวกซ้ายฮะ เตะขวาดอกนี้ครับเข้าเต็มๆนะ ซ้ายอีกแล้ว นะดึงหลบนะเตะขาหน้า นี่โดนซ้ายสั้นๆ เออครับรถถังจะน็อกยังไงฮะ นี่ครับบวกซ้ายครับ เอาละโดนแล้วจังหวะนี้ ยังหนีฮะ เรียกมากลางเวทีครับรถถังเริ่มหงุดหงิดแล้ว เกียร์เดินหน้าเสียคาริลอสนี่ฮะหมัดซ้ายฮุก เตะขวาล่างฮะ ตามสไตล์ครับเตะขาต่อยหมัดเตะขาอีกแล้วครับผมสะดุ้งฮะหมัดนี้ เตะขาอีกแล้วครับมีอาการนะคาริลอส เตะคืนครับ โดนขาสะดุ้งเป็นด้วยครับคาริลอสเนี่ยสลับซ้ายแล้วเพราะโดนขาซ้ายก็จะสลับซ้ายไปข้างหลังนะฮะ นี่ครับสลับคืนเลยครับ ไปฮะ เตะคืนครับคาริลอส เตะคืนครับ ไม่ธรรมดานะมวยแทนนะทุกคนที่คิดว่ากินหมูไม่หมูครับไฟนี้ เดินเหมือนเดิมครับรถถัง หมัดซ้ายครับบวกครับ โอ้โหโดนเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่โดนนะครับรถถัง เดินครับ โอ้โหโดนซ้ายบวกครับ นี่ครับเอาคืนแล้วนี่ครับซ้ายล่างครับรถถัง เตะซ้ายคาริลอฟเตะซ้ายล่างครับ โอ้บวกครับโดนไหมครับจังหวะนี้โดนแล้วคาริลอฟกอดไว้ครับกอดไว้โอ้โห ถึงกับกอดเลยครับจังหวะเมื่อกี้ ถ้าไม่กอดนี่มีสิทธิ์กดร่วงครับรถถัง เดินนะ เริ่มทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับคาริลอฟ เตะ เตะให้พะวงฮะพะวงล่างแล้วขึ้นบนแล้ว สูตรรถถัง ไอ้ยับขึ้นบนแล้ว อ่อนนอกแข็งในฮะคาริลอฟ นี่ฮะ เตะล่างครับรถถังเตะคืนคาริลอฟ ไม่มีอะไรฮะวงในเอาฮะคาริลอฟ ฮึดสู้ครับ แต่หมัดไม่หนักนะแต่จุกจิกนะครับคาริลอฟอาวุธไม่หนัก แต่ชกยากครับ นี่ครับซ้ายล่างขวาบนนะโอ้โห รถถังหงุดหงิดแล้ว เจอมวยหนีอย่างนี้เตะล่างครับเอาเลยครับจังหวะนี้ครับยังไงครับ โอ้ยังหลุดออกมาได้ครับติด แล้วนะเมื่อกี้ติดมุมแล้วนะยังหนีออกมาได้ นี่ครับเตะล่าง ซ้ายล่างอีกแล้ว ซ้ายขวาซ้ายนี่ฮะโดนครับ หมัดฮุกนี่ครับโดนครับไม่ใช่ไม่โดนนะครับรถถังเตะขวาล่างอีกแล้วครับรถถัง ฮุกซ้ายเตะขวาล่างแล้วครับ เริ่มยอแย่แล้วคาริลอฟนี่ฮะรถถัง โชว์เลยครับ เบ่งกล้ามโชว์เลยเมื่อกี้ น้ำหนักอาวุธไม่มีเลยครับคาริลอฟ ครับ แต่ลูกอึดลูกอึดลูกทนนี่ต้องยกให้เลยอ่ะ มองพี่เลี้ยงเอาไงดีฮะ รถถังนี่ครับโอ้โหขวาเต็มหน้าครับจังหวะนี้ แต่ยังไม่จังๆนะ เดินเดินโอ้โห นี่ฮะหงุดหงิดครับคนเดินก็หงุดหงิดฮะ คนถอยก็ถอยนะครับตั้งแต่ยกหนึ่งเลยฮะ หมดยกที่สองเดี๋ยวมาดูยกที่สามรถถังจะทำยังไงฮะหนีขนาดนี้ เดินครับตายเดิมอ้าว ไม่เป็นไรฮะ โดนนิดหน่อย เตะซ้ายครับเข้าครับซ้ายอีกแล้วครับ เดินครับรถถังนี่ฮะ นี่ครับซ้ายบวกครับกาน็อกเลยฮะนี่ฮะเร่งครับนี่ครับขวาบวกครับโดนครับเอียงเลยครับคาริลอฟยังไงฮะจะอยู่ไหมโดนเลยครับนี่ครับชุดใหญ่ครับยกนี้ โอ้โหนี่ครับซ้ายขวาครับซ้ายครับขวาซ้ายโอ้โหต่อยไม่โดนนะรถถัง ซ้ายฮุกนี่ครับผม โอ้คาริลอฟ คนนี่สุดยอดเลยครับ นี่ครับซ้ายซ้ายล่างครับขวาขวากดนะไม่ลงนะแต่ล้อบอกไม่เป็นไรมาเลย นี่ฮะ หัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆครับฝรั่งคนนี้ นี่ครับขวากดอีกแล้วครับ โอ้โห นี่ครับเขาโดนแล้วเขาหนีตลอดเลยฮะ โดนแล้ว
Circling him right into that big right hand.
ไม่ยอมบวกด้วยครับ
Don't forget, a win here for Rodtang. He has already called out the
นี่ครับขวาครับ ถ้าเป็นนวมเปิดนิ้วนี่น่าจะลงแล้วฮะ แต่นี่เป็นคิกบ็อกซิ่งครับ กติกาต้องใส่นวมครับผม
Says he wants them next for the World Kickboxing title. He's already the World Muay Thai champion of One Super Series.
วิ่งเลยครับรถถัง
Continually coming forward.
นี่ครับหมัดขวาขอหมัดเดียวจังๆฮะ
The critics.
ขวาขวาแล้ว นี่ครับลูกมั่วครับ โอ้ลูกนี้คนไทยโดนมาหลายคนเลยฮะ
From Khalilov to throw a spinning back fist against Rodtang.
ลูกนี้วันฉลองหลับมาแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โห ยืนให้ต่อยแล้วครับจังหวะนี้ ทำยังไงฮะ รถถังน่าจะรู้น้ำหนักหมัดคู่ต่อสู้แล้วถึงยืนให้ต่อยขนาดนี้ฮะ แต่ไม่ได้เป็นผลดีนะครับ ยืนให้คู่ต่อสู้ต่อยอย่างเงี้ย มีคะแนนนะครับ ทุกหมัดมีคะแนนนะครับผม ยิ่ง ONE Championship นี่หมัดยิ่งมีคะแนนมากกว่าอาวุธอื่นเนี่ย
Of when Mark Hunt
โอ้โห
and Ray Sefo went at it, dropping their hands, allowing the other to tee off.
แรงหมดแล้ว ยืนอยู่ด้วยใจแล้วคาริลอฟ ยังไงรถถังซ้ายขวา ขวานี่ครับ โอ้โห
Iron chin, Iron Man.
เราก็เหนื่อยฮะ ต่อยเขาจนเหนื่อยครับ
Cannot drop Tagir Khalilov. Khalilov twenty-two.
เดินเลยถังขวา ซ้ายก็ไม่โดนนะ โอ้โห เร็วมากคาริลอฟ
About to go the distance with the mighty Rodtang. Final ten seconds.
โอ้โห ซ้ายบวกนะครับ จังหวะนี้โดนนะครับ แต่ยังทนได้
Still firing.
กัดฟันสู้ครับ นี่ครับคาริลอส โอ้โหครับ ต้องยอมใจเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูผลการแข่งขันกันนะครับผม การจะให้ใครฮะ นี่ฮะ ให้แดงหนึ่งเสียงนะครับผม เสียงที่สองให้น้ำเงินนะครับ เสียงสุดท้ายให้ใครฮะ คะแนนไม่เอกฉันท์นะครับ นี่ฮะ เสียงที่สามให้รถถังจิตเมืองนนท์นะ ชนะไปสองต่อหนึ่งเสียงนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สัปดาห์หน้าผมจะเอาคู่ไหนมาอีก ติดตามชมไว้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ